กิ่งใหญ่มาก ดู รากเพียบ ล็อกก็ไม่ต้องแน่นนะครับแค่ประคองเฉย นี่ นี่ใครที่กำลังอยากจะปลูกมะนาวแต่ยังไม่มีวิธีในการปลูกนะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกเกษตรในกลุ่มของพวกเรานะครับ วันนี้มาเจอกับวิธีการก่อนปลูกมะนาวกิ่งตอนควรทำอย่างไรก่อน อนุบาลอย่างไรถึงจะให้กิ่งตอนมะนาวของเรา รอดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงแม้ว่ากิ่งตอนของเรามันจะมีการติดลูกมานะครับก็ไม่สามารถทำให้ลูกหลุดร่วงได้เนาะ น้องก็ยังเจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ทำวิธีการนี้นะ ไปไปดูว่าทำอย่างไร ก่อนอื่นผมจะเลือกกิ่งตอนก่อนนะผมตอนไว้หลายกิ่งมากนะครับ ว่าจะเล็งเอากิ่งเนี่ย กิ่งใหญ่น่าดูนะเนี่ย กิ่งใหญ่มาก พอเราได้กิ่งมะนาวมาแล้วนะครับต่อไปทำการตัดแต่ง แต่งตัดใบออก พยายามใช้กรรไกรในการตัดนะครับอย่าพยายามดึงนะบางทีเนื้อเยื่อเขาอาจจะ ติดมาด้วย กิ่งนี้ตัดออกดีไหม เอาไว้ไม่ไว้ เอาไว้ไหม ตัดออกดีกว่าอืม กิ่งนี้ก็ติดลูกกันเนี่ย ดู เนี่ยติดลูกแล้ว แต่ก็ตัดทิ้ง เรียกเอาลำต้นให้มันสมบูรณ์ไว้ก่อนหลังจากการตัดแต่งนะครับก็จะได้ประมาณนี้ ท่านดู ดูลูก ติดลูกเต็มเลย น่าจะได้ตัดพวงเล็กนี้ออกนะ ตัดออก ทิ้ง ก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ พยายามตัดแต่งใบให้มันโปร่ง อ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะมามาดูอุปกรณ์ในการทำมีอะไรบ้าง จะมีกระถางนะครับกระถางขนาดเล็กนะ เพื่อนๆดูขนาดตุ้มตอน กับกระถางนะแค่นี้เอง เนาะวิธีการนี้เป็นวิธีการอนุบาลก่อนนะ ต่อไปจะเป็น ไม้ค้ำนะครับ แล้วก็เคเบิลไท เนาะให้บ้านมา สวัสดีนาย <laughs> ตัดตัดทิ้งเยอะเลย ตัดทิ้งเยอะเลย
เสียดาย
มามาเริ่มกันเลยนะครับตัวไม้ค้ำยันตัวเราของเราตัวนี้นะมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ ผมจะใช้เป็นใบยางนานะครับตัวนี้มารองก้นกระถาง เพื่อป้องกันดินไหลเฉยๆนะ ต่อไปดินดินของเราก็จะเป็น แกลบซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ สีจะเป็นลักษณะนี้เลย ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนิดเดียวพอนะ พอให้ตุ้มตอนของเรามัน มันอยู่ในกระถางได้นะครับเห็นไหม อ่ะต่อไป ให้เพื่อนใช้ไม้ค้ำยันตัวนี้นะครับไม้ค้ำนะ เสียบลงไปให้มันทะลุกระถางอย่างนี้ เห็นไหม ให้มันทะลุกระถางอย่างนี้นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเราเรานำกิ่งตอนมาปลูกเสร็จใช่ไหมตอนเรากิ่งตอนของเรามันสูงใช่ไหมถ้าเรานำไป วางมันอาจจะล้มได้นะครับตัวไม้ค้ำยันตัวนี้เราสามารถเสียบลงไปอย่างนี้ เพื่อเป็นการค้ำไม่ให้ต้นมะนาวล้มนะต่อไปนะครับนำกิ่งตอนของเรามา อ่ะเดี๋ยวผมตัดตุ้มตอนให้ดูก่อนดีกว่าว่า ในรากของเขาจะสมบูรณ์มากขนาดไหนนะ ดูซิ มีรากเยอะขนาดไหน โอ้รากเพียบเลยดู ว้าว ดู รากเพียบ มามาปลูกกันต่อ ขั้นตอนต่อไปนะครับนำกิ่งตอนของเรามา วางในกระถางอย่างนี้ หาทรงหาเหลี่ยม ที่มันสามารถยึด ให้กับยึดกับกิ่งค้ำของเรานะครับให้มันแน่นแน่นหนานะ ต่อไปใช้ cable tie ในการล็อก ล็อกก็ไม่ต้องแน่นนะครับแค่ประคองเฉย เพราะว่าเราเวลาเราไปวาง เราจะสามารถที่จะกดไม้ค้ำตัวนี้ลงได้ถ้าเราล็อกแน่นมันจะกดไม่ได้เนาะ ก็ล็อกสักสองตัวบนล่าง เนี่ยประมาณนี้ต่อไปก็นำดินของเราใส่ไปเลย นี่ง่ายๆ ดินก็ไม่ต้องกดให้มันแน่นนะครับ แค่เป็นตัวประคองเฉยๆให้ ให้เขาเรียกว่ารากมะนาวรู้จักกับดินเนาะเพราะว่ามะนาวมันโตมาด้วย จากขุยมะพร้าวล้วนๆนะครับต่อไปแล้วก็ใส่ดินเพื่อให้รากมันรู้จักดินพอรากมันเริ่มฟูขึ้นมาเราก็จะนำไปลงกระถางใหญ่ได้ ต่อไปก็ทำการรดน้ำนะครับ ยังไม่เสร็จนะ รดน้ำเพื่อให้ ดินมันไปกอดกับรากก่อนนิดเดียว แล้วยังมีอีกตัวหนึ่ง จะทำให้ดูให้เพื่อนใช้สิ่งนี้นะครับ ผสมกับน้ำรดด้วย นี่นะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับใช้หนึ่งช้อน กับหนึ่งแก้ว ทำไมใช้แค่หนึ่งช้อนเพราะว่ากระถางเรามันเล็กนิดเดียวเอง รดลงไป ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นตัวช่วย ให้พืช มันฟื้นตัวได้เร็ว นี่เสร็จแล้ว การปลูกมะนาว ในกระถางพอเราดึงออกมาเพื่อนก็จะเห็นราก นี่ไม้ค้ำนะครับ เรา ผมถึงบอกว่าเวลาเราเรา เรามัดเชือกอะอย่าให้มันแน่น เราสามารถสไลด์ได้ เห็นไหม สไลด์ ได้นะครับ ต่อไปก็นำไปวางไว้ในร่มผมก็จะนำมาวางไว้ในร่ม แบบนี้กับเพื่อนของเขานะครับ นี่นะ พอเวลาเราวางเสร็จใช่ไหมไม้ค้ำของเรามีประโยชน์ตอนไหนตอนนี้แหละ เนาะ เรากดไม้ค้ำของเราลง ตัวค้ำเนี่ยเรากดลง เพื่อมันเป็นการประคองไม่ให้กระถางเรา อ่า ไม่ให้มันล้มเหมือนกันเถอะเนาะ พอแน่นแล้วก็ยึด กดแน่นแบบนี้นะครับ นี่ก็เสร็จแล้ว ทำการรดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นเนาะ แล้วมะนาวของเราก็จะฟื้นตัวนะครับเห็นไหม ลูก ติดลูกเยอะขนาดนี้ก็ยังสามารถเลี้ยงได้นะถ้าเพื่อนทำตามสูตรที่ผมแนะนำ เนาะ อ่ะวันนี้ก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับวิธีการ ก่อนจะปลูกมะนาวกิ่งตอนต้องทำอย่างไรก่อนนะครับ แล้วเพื่อนก็จะมีมะนาวแบบนี้เลย นี่ ตอนกิ่งมะนาวอันนี้ตอนจนว่าน้องฟื้นตัวคืนแล้วครับ ฟื้นตัวคืนจนได้ลง จนได้ลงกระถางใหญ่ตะกร้าใหญ่นี่เป็นเข่งเบอร์หกนะครับ โดยส่วนมากผมก็ปลูกมะนาวลงในเข่งเบอร์หกนะลูกดกมากเนาะ อ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าคิดว่าคลิปวันนี้ของผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์ไปด้วยแชร์ไปให้กับเพื่อนเกษตรของเราที่ยังไม่เห็นคลิปนี้นะครับ ผมยังมีวิธีการทำเกษตรอีกเยอะมากนะครับ ที่จะมารอนำเสนอให้เพื่อนได้ดูกันวันนี้จะเป็นในเรื่องของมะนาวก่อนเนาะ เผื่อใครที่กำลังอยากจะปลูกมะนาวแต่ยังไม่มีวิธีในการปลูกนะ เห็นคลิปที่ผมปลูกเสร็จแล้วก็นำไปทำตามก็ได้นะครับ อ่ะแล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปละ บ๊ายบายขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ